วันนี้ยายนุ่นจะลาบหมูนะคะ หมูรวนเสร็จแล้วค่ะ เอาไว้มันเย็นแล้วค่ะ เย็นแล้วค่ะ หมูเย็นแล้วนะคะ เริ่มแรกก็ใส่มะนาวค่ะ น้ำมะนาวนะคะ เม็ดเจ็ด3 ช้อนโต๊ะนะคะ เผื่อไม่เปรี้ยวค่อยใส่อีกค่ะ แล้วก็ใส่หอมนะคะ หอมแห้งค่ะ แล้วก็ใส่พริกที่โขลกไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นค่ะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่หอมนะคะ มีหอมใบเลื่อย ผักชีไทย แล้วก็ต้นหอมนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยค่ะ รวมกันเลยค่ะ น้ำปลานะคะ มีพริกหั่น พริกหั่นไม่มีเลยเอาพริกโขลกแล้วใส่นะคะ พริกสดค่ะ ใส่พริกป่นด้วย ใส่พริกสดด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เนื้อหมูโลหนึ่งเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องยายนุ่นและ
หนูนีค่ะ วันนี้ยายนุ่นพาทุกท่านมาทานเมนูอะไรคะ
วันนี้ยายนุ่นลาบหมูค่ะ
ค่ะ
ตอนเที่ยงแล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ ผักแล้วก็มีแตงกวาค่ะ ก็มีมะเขือค่ะ มีผักชีลาวผักกาดขาวค่ะ
ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ
บัวระพาผักสลัดค่ะ
ทานด้วยกันค่ะ มาค่ะ มาค่ะ
ข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ยายนุ่นทานข้าวเหนียวนะคะ ทานข้าวเหนียวกับลาบหมูค่ะ ผักเยอะแยะเลยค่ะ เน้นผัก
<laughs> มื้อเที่ยงนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศมากินข้าวกับยายนุ่นหนูนี่เด้อได้ลาบหมูเด้อมื้อนี้ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลมากินนำกันเด้อแซ่บๆนำกันค่ะ ข้าวเหนียวลาบหมูเด้อค่ะ มามาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อแซ่บๆลาบหมูมื้อนี้ ผักชีลาว งามเลย พอดี
จับมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะ
ผักกาดขาว ผักกาดขาว อันนี้กับผักกาดขาวคนละพันธุ์กันอันนี้พันธุ์เขียวอันนี้พันธุ์ขาว
ไปจุอยู่ข้างหลัง
ยายนุ่นบ่ค่อยกินเผ็ดหนูนี่ก็บ่กินเผ็ดเลยพากันใส่พริกหน่อยๆ แตงกวาอ่อน
ผักเยอะดีนะคะ เน้นผักค่ะบ้านเนี่ย
ที่เล่ากินกับลาบแซ่บ
ไม่ห่อ มีเนาะ ผักสลัด ไอ้นุ่นชอบผักสลัด
เอาไหมปาก
แซ่บๆมื้อเที่ยงเลยนะคะ นี่ยายนุ่นจะฝากอะไรไหมคะ
ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปค่ะ
ค่ะ
ขอให้ท่านโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขความเจริญค่ะร่ำรวยเงินทองค่ะ
ค่ะ
ส วัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนุ่นกับหนูนีทำคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เวลาที่ยายนุ่นกับหนูนีลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับวันนี้ยายนุ่นกับหนูนีขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ